วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบสอง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการขึ้นปีใหม่ การเคารพยำเกรงคือมูลรากของการรักษาชีวิตไว้ ไม่เกรงกลัวอำนาจบารมี มหาภัยจะคืบคลานมา ดูคล้ายกับการกล่าวถึงปัญหาการปกครองและบริหารกิจการ ในความเป็นจริง สิ่งที่กล่าวเป็นเรื่องใหญ่ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับคนทุกคน เมื่อกล่าวถึงชีวิตคนเราแล้ว ความชั่วร้ายทั้งหลายล้วนเกิดจากเรื่องเล็กกระจิตริด หากคนเราไม่เคารพเต่าธรรมชาติและไม่สนใจมโนธรรม ผลที่เกิดตามมาคือภัยพิบัติจะแตกหน่ออย่างเงียบเชียบ ดังนั้น การเคารพยำเกรงจึงเป็นมูลรากของการรักษาชีวิตไว้ อันที่จริง การที่ชีวิตคนเราคลอนแคลน ปัญหามิได้อยู่ภายนอก แต่เป็นเพราะเราตัดความสัมพันธ์กับจิต เมื่อกล่าวถึงชีวิตคนเราแล้ว การใช้อำนาจคุกคามที่รุนแรงที่สุดมิได้มาจากภายนอก แต่มาจากภายใน แม้เราจะมีความสามารถเพียงใด ก็ไม่มากไปกว่า อำนาจของสวรรค์ คำว่าสวรรค์ของการปกครองประเทศและบริหารธุรกิจ คือใจของประชาชน สวรรค์ของการปกครองตนเอง คือจิตของตน จิตคือผู้บงการทุกสิ่งทุกอย่าง หากจิตไม่ว้าวุ่น ชีวิตย่อมก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง สุขภาพจึงแข็งแรงและราบรื่น ทันทีที่จิตว้าวุ่น ชีวิตจะระเหเร่ร่อนด้วยความลำบากยากแค้น ร่างกายก็มีโรคภัยไข้เจ็บประทุขึ้นมากมาย ดังนั้น หากอยากมีชีวิตที่ดี ต้องหล่อเลี้ยงจิตให้ดีเสียก่อน เราจะสื่อเชื่อมกับจิตภายในอย่างไร สิ่งที่ต้องทำเป็นประการแรกคือ เชื่อมั่นว่าเมื่อทุกคนดี ฉันจึงดีได้อย่างแท้จริง จิตของเราทุกคนล้วนมีเต๋าและความดีงาม ซึ่งเป็นพลังชีวิตที่มีอยู่แล้ว การที่ไม่อาจกระตุ้นออกมาได้ เพราะถูกความเห็นแก่ตัวจำกัดไว้ ส่วนพลังทั้งหมดของชีวิตล้วนมาจากแรงปรารถนา แรงปรารถนาสามารถปรับคลื่นความถี่ของการคิดได้ การคิดอยู่ในสภาวะใด ก็จะสามารถดึงดูดพลังเช่นนั้นให้มาปรากฏในชีวิตได้ เต๋าแสดงตนผ่านการทำได้ของส่วนบุคคลเสมอ พลังของจิตวิญญาณก็ขึ้นอยู่กับการรู้และทำได้ของแต่ละคน เมื่อทุกคนดี ฉันจึงสามารถดีได้อย่างแท้จริง นั่นก็คือโฉมหน้าที่เป็นจริงของชีวิต หากปฏิเสธไม่ยอมรับการสูญสิ้นของเต้าเต๋อและจิตวิญญาณอันรกร้างว่างเปล่าที่จะเกิดขึ้นตามมานั้นน่ากลัวที่สุด จิตวิญญาณอันรกร้างว่างเปล่าจะทำให้ชีวิตบิดเบี้ยว การสูญสิ้นของเต้าเต๋อจะทำให้ทั่วหล้าวุ่นวายเป็นการใหญ่ นี่คืออำนาจบารมีที่ไม่ว่าใครก็ต้องเกรงกลัว ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบ กล่าวว่า สิ่งที่ผู้คนหวาดกลัวจะไม่หวั่นก็ไม่ได้ หมายความว่าคนเราจะใจกล้ากระทำเรื่องเหลวไหลไม่ได้ เรื่องที่ทุกคนมีจิตสำนึกร่วมกันว่าต้องเคารพยำเกรง เราก็ต้องเคารพยำเกรงกันด้วย มีเพียงการเชื่อมั่นว่า เมื่อทุกคนดีฉันจึงดีได้อย่างแท้จริง และต้องมีจิตเคารพยำเกรงต่อสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ จึงสามารถดึงดูดสื่อข้อมูลที่ดีจากสิ่งรอบตัวได้ หากไม่เคารพต่อผู้อื่น กฎและเต๋าธรรมชาติ ชะตาชีวิตของตนย่อมไม่ราบรื่น เพราะสื่อข้อมูลมากมายจะรบกวนเรา คนเราเกิดมาในโลกนี้ พลังที่แข็งแกร่งที่สุดล้วนมาจากส่วนทั้งหมด มีเพียงการเคารพยำเกรงต่อบิดามารดา ธุรกิจการงาน มาตุภูมิ ฟ้าดิน สรรพสิ่งในโลก และเต๋าในดวงจิต เราจึงสามารถขยายชีวิตจากร่างเล็กๆ นี้ออกไปสื่อเชื่อมกับสรรพสิ่ง เป็นกายทิพย์ที่ร่วมชะตาเดียวกันได้ หากไม่ยอมรับ เคารพยำเกรง และฝึกปฏิบัติตามความเป็นจริงนี้ ชีวิตจะไม่อาจมั่นคง และสภาพที่ยากลำบากไม่อาจลดน้อยลงได้ ดังนั้นจึงกล่าวว่าการเคารพยำเกรงคือมูลรากของการรักษาชีวิตไว้ เมื่อมูลรากของชีวิตมั่นคง จึงมีความสงบสุข อาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า